เอาละครับ สวัสดีคนด้วยนะครับนี่คือการ game Mobile TV ที่ผมดูผมเกมแล้วเกมคุณกำลังรับชมนี้คือเกมแรมโบ้ทหารจิ๋วนะผมเกมนี้ก็ รู้สึกว่าเกมเก่า <laughs> เกมเก่าคือล้าสมัยมากนะ คือแบบ ผมเล่นตั้งแต่ตอนยังเด็กเลยนะ เกมนี้นะก็ ไปเล่นที่โรบินสันนะ ใครเคยเล่นบ้างครับนะ <laughs> เกมโคตรเก่านะ เป็นเกมตู้นะ สมัยเมื่อก่อนนี่ผมชอบเล่นมากนะ ก็ไปยืนต่อแถวเล่นกันนะ ก็ตอนนั้นก็ รู้สึก เสียดายมากนะ <laughs> ทำไมกูไม่รอตอนโตแล้วมาเล่นในโทรศัพท์วะ ความคิดนี้อาจจะดีกว่า <laughs> ซึ่งเมื่อไหร่นะ เกมนี้ก็จะออกแนว ยิงกันนะ ยิงกันแล้วก็ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะผม คล้ายๆเกมแนวเนื้อเรื่องนะ แต่มันไม่ออกแนวเนื้อเรื่องไง เป็นแบบ ยังไงอะ เหมือนต่อสู้เรื่อยๆนะผม เกมนี้ก็ มีความสนุกไหมก็สนุกนะผม นี่ครับ มีตั้งแต่ด่าน 1จนถึงด่าน 6 นะ โอเค ผมเพิ่งโหลดมา <laughs> นะ เพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆเลยนะผมก็ วิธีอะไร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  วิธียิงก็ประมาณนี้นะผม โอ้โห ฮือฮือ ดังเชียว โห ดังเลย โอเคนะก็ โอ้โห เขียวหน้า ยิง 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 โคตรคิดถึงบอกเลย โคตรแห่งความคิดถึง เอาปืนดูดิ แหม ปืนอะไรวะ อือหือ บิ๊กไซ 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 ฟัน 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 หือ ฝันพ่อรอแม่ ฝันพ่อรอแม่ เอาปืนมา ปืน บิ๊กไซ บิ๊กไซ เนี่ย โคตรคิดถึง อุ๊ย ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น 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 โอ้โห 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 ยิงไม่ให้เกียรติกันเลย ยิงไม่ให้เกียรติกูนะ มาทำไม มาทำไม เดี๋ยว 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 เอฟเฟกต์อลังการมาก โห นี่เดินข้ามเฉยเลย เอาปืนไปสิลูก แหม ปืนอะไรวะ ปาระเบิดไปแล้ว ฟันพ่อล่อแม่ ปืนมา เยี่ยม ยิงแม่ง ยิงแม่งเลย ฟันพ่อล่อแม่ ฟันพ่อล่อแม่ ฟันพ่อล่อ ฟันพ่อล่อแม่ <laughs> ชิบหายแล้ว ปืน ปืน แอะ คุ เวนเอ้ย ต้องเล่นใหม่เลยมันยากไหมมันยากไหมมันยากไหม ยิงรัวๆปืนใช่ไหมนั่นปืนใช่ไหมช่างมันปืนตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยฟันพ่อล่อแม่ฟันพ่อล่อแม่ ปืนโอเคเยี่ยมเก็บดี ฟันพ่อล่อแม่จะ ยิงแม่ฟันพ่อล่อแม่ยิงปืนมาปืน ดูฝากไม่ให้เกียรติกูอีกแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มึงล่อระเบิดกูเป็นฮอมึงบ้าปะเนี่ย เดี๋ยว ไอเวนฆ่าลูกน้องตัวเองเฉยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ใจเย็นใจเย็น ยิงแม่งรัวรัวจริงที่ จะ ใจเย็น เกือบเลี้ยวเกือบเลี้ยวฟันพ่อล่อแม่ อะไรเนี่ยแคปซูลไม่รู้ ปืนมาลูก เยี่ยม ฟันพ่อล่อแม่ฟันพ่อล่อแม่ฟันพ่อฟันพ่อฟันพ่อล่อแม่ฟันพ่อล่อแม่ชิบหายแล้วมันมาอีกแล้ว โอ้โหเสียวมาก ปาระเบิดไปแล้ว ต้องปาระเบิดใช่ไหมนะ ปาระเบิดไปแล้ว แม่งไม่ได้ไม่ได้ละ ต้องอยู่หลังแล้วปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิดแน่ ยิงแม่งยิงแม่งปืนมาลูกโอเคเยี่ยมชิบหายปาระเบิดไปแล้วปาระเบิด ชิบหายจะตายแล้ววะ อยู่หลังอยู่หลัง ยังไงยังไง yes yes เยี่ยมนะ แม่งเอ้ยโคตรลุ้น มา มามามาอ้าวกันใหญ่เลยอ้าวอ้าว อ้าวกันใหญ่อ้าวกันใหญ่ เดี๋ยว กูอัดอยู่เนี่ย โอเคอัดอยู่ <laughs> มันดูลื่นๆแปลกๆนะก็เลยนึกว่าไม่ได้อัด อะ what the fuck <laughs> เฮ้ยคือกดออกทีนี้ออกเลยโอเคไม่เป็นไรนะก็เริ่มตรงนี้ใหม่ใกล้ๆมา มันดูลื่นแปลกๆไงก็เลยสงสัย ยิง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  โอเคแป๊บเดียวหมด อะไรเนี่ย ลูกซองโอเค มา ป่าปะโอ้โหชิบหายเกือบ เฮ้ปลาฟินยา ปลาฟินินยา ปลาฟินินยา โอ้โห ทำไมผมเล่นในตู้เกมมันไม่เหมือนนี้เลยวะ มันรู้สึก ไม่เหมือนนะรู้สึกแปลกๆก็ไม่รู้หรือผมจำไม่ได้แล้วว่าเล่นยังไง ใช่ ฝันพ่อรอแม่ จ่อยิงแม่งชิบหายมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ยิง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  เกือบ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 ยิงยิงยิงเดี๋ยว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 ยิง ยิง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 พังตั้งทีดิเว้ยโอ้โห ใครกระโดดลงน้ำไป ยิงโอ้โห กว่าจะพังได้ อะไรตกใจอะไรลูก ใจเย็นใจเย็น กูเพิ่งได้ปืนมาไอเด็กเอ้ยอะไรอะไรจะทำอะไรจะทำอะไร มา ต้องแอบในชิดหน่อยแม่งโดนปลาฟนินยาแดก ชิบหายไปใจเหลือศูนย์ด้วย อะไรอะไรทำอะไรกัน เขาเรียกว่าความโง่ของคนเนี่ย คือ เราต้องเล่นเกมนี้ต้อง ใจเย็นนะโอเค <laughs> แต่เมื่อกี้คือความโง่ของคนนะความโง่ของผมนั่นแหละนะ <laughs> ไม่ต้องโทษคนอื่นโอเคโอเคยิงอย่างเดียวเอาปืนมา ยิงแม่ง อะไรอะไรอยู่บน ปืนเจ้าปืนแย่ ฟันพ่อล่อแม่ ฟันพ่อล่อแม่แน่ ปืนอะไรเอ่ย เก็บ อยู่ริมไว้นะเคล็ดลับเคล็ดลับอยู่ริมไว้นะครับผม ไปเป็นนินจาแดกกูไม่ได้ด้วย โอเค อะไรมีเวลาจำกัดด้วยเหรอวะ มีเวลาจำกัดด้วยผมเพิ่งเห็น เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เมื่อกี้มันก็ท้าตีนี่หว่า โอ้โหผมนึกว่ามีด นี้ต้องเรียกใหม่ละ ฟันพ่อลอกกระทะตีหัวแม่ <laughs> ชิบหาย ยิงยิงชิบหายละมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วมันมา เขาเรียกว่าความโง่ของคน ความโง่ไม่เคยเป็นรองใครจริงๆนะ ชุบ เคล็ดลับมีเคล็ดลับมี ไม่ยากไม่ยากชุบแน่ ง่ายง่าย ปาระเบิดไปแล้ว ลืมว่าระเบิดมี ฟันพ่ออ๋ออ๋ออ๋อใจเย็น อะไรอะไรทำอะไรอื้อหือเจ็บเลยนึกว่าทำอะไรของมัน ชึบ ลงเรือน้อยลอยวน เย่จุ๊บหืม กูเสียวเนี่ย ตกห้ามตกนะ yes ไม่ตกแล้วเว้ย มีไหม มีไหม ลงหอบโอเคผ่านแล้วนะ โอเค งานต่อไป ยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่งฟันพ่อลบไม่ปาระเบิดปาระเบิดแหม ปชุบชุบชุบอะ มันง่ายจังอะ โอ้โห นี่มึงตัวอะไรเนี่ยฮะ มึงคิดมึงเป็น พืชมาจากสวนกุหลาบเหรอ มึงคิดว่ามึงสวยมึงคิดว่ามึงสวยเหรอหืมเอาปืนมาให้กูดิมาหมดเลย3ตัวมาลงมา ปืนเลยเนี่ย ไอ้บิ๊กซาใช้ได้อยู่ไอ้นี่คืออะไร อันนี้นั่นเป็นของดีลงมาลงมา โอ้โหของไม่ดีเลยแต่เมื่อกี้ยังดีกว่าอีก ฟันพ่อเราก็ตัวเหี้ยนะฮะชิบหายแล้ว ตัวอะไรยิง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 จะ ยิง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 ปาระเบิดแล้วปาระเบิด จืดจืดยิงแม่งใต้ท้องสนใจยิงใต้ท้องยิงใต้ตูดยิงตูดแม่งยิงยิงยิงตูดแม่งยิงตูดแม่งยิงตูดแม่งเย่เย่ มันมีเคล็ดลับใหม่แล้วยิงตูดแม่งเลยยิงตูดแม่งอะไรทำอะไรอยู่นี่ นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่เว้ยอยู่นี่เว้ยอยู่ใต้ท้องมึงไม่เห็นเหรอ โอ้โหชิบหายแล้วบิง โอเคใจเย็นใจเย็นเข้าไว้ใจเย็นเข้าไว้เกม มาเอาใหม่อีกชิบหายเกือบโดน ยิงแม่งเอายิงโดนแล้วยิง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  ยิงอย่างเดียว นะไม่ต้องเข้าใกล้มันอันตราย มีเมล็ดถั่วใช่ไหม มีถั่วไหมอะไรมานั้นนะ <laughs> น่าสนใจชิบหายมันอยู่ใกล้กันไหมวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้วใกล้เกินไปปาระเบิดไปแล้วปาระเบิดไปแล้ว ยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่งแน่ มีปืนมานี่ดิ เอากูเอาไม่ได้ โอเคเอาได้ละ นึกว่าจะไม่ให้กูซะแล้ว โอ้โห กูเพิ่งลงมานะ ชิบหาย แน่มีต่อยด้วยกูมีเคล็ดลับใหม่แล้วโอ้ยเชี่ยแอบวะ เอ้ย อันน่ะเขาเรียกว่าแอบหลังหินยังทำๆมองๆนะ อะไรมึงฆ่าพวกตัวเองเหรอ มา ยิงยิงปาเอาปานี่มันปาระเบิดไม่ใช่ยิง มีปืนเล่นนะยิงธรรมดา <laughs> ยิงกว่าไม่จะตาย ยิงไปยิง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 อีกยิงอีก สะทบสะท้านบ้างไหมเนี่ย นี่คือไม้กระดิกใช่ไหม นี่คือไม้กระดิกตีนใช่ไหมเนี่ยน่าใช่เนี่ย กูยิงจนจะยอมแพ้แทนมึงเนี่ย แล้วใครมันยกธงขาวนะ ไอ้เม่งยกธงขาวแล้วมึงยังไม่ยอมอีกเหรอโอ้โหหมัดเกือบโดนหน้ากูเด็ก เดี๋ยวมันไม่เด็กนะ <laughs> มันร่างใหญ่ยักษ์โอเคยิงไปยิงไปยิงอีกยิงอีกยิงอีกเมื่อไหร่จะตายแล้วครับ ก็หมดเวลาก่อนแน่ๆเลย <laughs> หมดเวลาแล้ว yes ตายสักที โอ เค ไปต่อ ผ่านละ ด่าอะไรอีกวะเนี่ย ฟัน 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 ยิง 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 ฟัน ยิง ยิง ปืนอะไร ปืนอะไร ปืนมา เอาปืนมา ปืน ปืน โอ้ เอามาได้ชิบหาย ฟันพ่อลอกกระทะตีหัวแม่ จุบ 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 ไม่แดก ไม่แดก โอ้โห ลำนี้ดูโหด จิบหายละ จิบหายละ ฟันพ่อลอกกระทะตีหัวแม่ จุบ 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 ยิงหมด ยิงหมด โอเค ทำอะไร ทำอะไร ลูกทำอะไร อะไร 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 ยิงไม่ให้หมด ยิง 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 เหนื่อย อะไร อะไร ทำอะไร ปาระเบิด ปาระเบิดไปแล้ว อะไรเนี่ย อยู่ในรูกำบัง ไม่แดก แดกปีศาจกูแทน แดกปีศาจกูแทนไป แดกไป ปืนหมดพอดี โอเค เอาปืนมา thank you ยิงแม่ง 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 ยิง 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 ยิงอย่างเดียว ยิง โอ้โห ตาย เขาเรียกว่า ใจร้อนเกินไปก็ไม่ดี ยิงให้ตายหมด ยิงให้ตายหมด ตายหมด ปาระเบิดไปแล้ว โอ้โห ชิบหาย มีพี่ลิงมาด้วย อ๋อ เวละ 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 อุ้ย มีพี่ลิงมาด้วย ทำไงดีวะ เฮ้ย โอ้โห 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 ว่าต้องฆ่าพืชก่อนอะ ฆ่าพืชก่อน ฆ่าพืชก่อน ไม่งั้นไม่รอดครับผม ชิบหายแล้วไม่รอดแล้วเนี่ย ทำไงวะเนี่ย ยิง ยิงไหม โอเค ยิงได้ ยิงได้อยู่ โห รัศมีนี้คงที่ครับผม แต่ว่า ต้องกระโดดยิงเหรอ ต้องกระโดดยิงชิบหายละ ช้ามากนะอย่างเงี้ย โอ้ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกครับ ผมไม่ได้แดกหรอก นะครับ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย อะไร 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 มิกซายมันทำไม ชิบหายมาอีกแล้ว ต้องกระโดดยิงอ่ะ มันช้า สู้ต่อเนื่องไม่ได้ไง เดี๋ยวแพ้นะ เมื่อไหร่มันจะตายนะ เหมือนมันโดนเมล็ดข้าวแทงใส่ อะไร อะไร ทำอะไร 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 อะไร ไม่ได้แดกครับผมบอกเลย นะ สองชีวิตนี้จะรักษาไว้อย่างดีเยี่ยม เมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ย ไอเด็ก <laughs> โอ้ โอ้ยจะตาย ไปแล้ว โอเค ด่านอียิปต์แล้ว ฟันอย่างเดียว ยิงอย่างเดียว ไม่หยุดหย่อน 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 ยิงแล้วฟัน ฟันแล้วยิง เอาปืนมา เยี่ยม บิ๊กซ้าย บิ๊กซ้าย ชิบหายมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว มันมาอีก มียิงแล้ว ระเบิดใส่ด้วยเหรอ คือมีก็บอกกันหน่อยก็ดีนะ นี่มึงกะไม่บอกกันเลย อุ้ย กูจะตายอีกแล้วเนี่ย เหลือศูนย์ชีวิตอีกแล้วเนี่ย ปืนมา ยิงอย่างเดียวเลย อุ้ย อ้าว เวนแล้ว อุ้ย กูตาย10รอบแล้วเนี่ย <laughs> อะไร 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 ยิงบิ๊กไซไปก่อน ยิงขู่ ยิงขู่ อะไร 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 ยิง ยิงเยอะๆ ตายยากตายเย็นอีกอะ เอ้า มันโดนกูไอ้เด็กเอ้ย ยิงแม่งให้หมด ยิงแม่งหมด ยิงแม่งหมด เอ้า ไม่เห็น ไม่เห็นกระสุน ปืนมา ไม่เห็นกระสุนอะ โอ้ย เกือบ โอ้โห โคตรเสียวเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้ว แม่งปาระเบิดไปละ ระเบิดอย่างเดียว แม่งเอ้ย จะตายแล้วอะ เหลือศูนย์ชีวิตอะ โอ้โห ชิบหายแล้ว สู้ไม่ได้แน่เลย มันเยอะไปอะ โอ้โห ตัวอะไรอีกเนี่ย โอ้ ตาย ตายแน่ๆ ตายเลยเงี้ย ตาย ตาย เอ้า อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย แม่งเอ้ย ไม่รอด อะไร อะไรข้างหลัง อะไรข้างหลัง อ้าว มันยิงเราไม่ได้เหมือนกัน อะไร โอ้โห อย่างนี้ได้ กำลังจะพูดอย่างนี้ได้เปรียบ <laughs> นะ โหเอ้ย โอเค อีกสักตา อีกสักตา ตานี้ตาสุดท้ายนะ ตานี้คือเลิกเลย เอาปืนมาให้กูนอน โอเค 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 ตั้งสติ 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 <laughs> ตั้งสิริบ้า ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะ จะประเด็นคือสติหายไปไหน <laughs> ประเด็นคือสติกูหายไปไหน จะเอาสติมาตั้งสติกูอยู่ไหน บอกมา ชิบหาย ไหวพริบเร็ว โอเค คราวนี้ไม่โดน ไม่โดนยาน อะไรอยู่ดีก็ตายกันงง ยิงแม่ง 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 ปืนมา โอเค ปืนไฟมันต้องอยู่ในระยะใกล้ๆอ่ะ โอ้โหอะไรเสียงมึงตายซะดังเชียว โอ้โหกระโดดไม่ทัน แม่งเอ้ย ไอพวกปลาซิวปลาสร้อยนี่อย่ามาขัดได้ไหมเนี่ย โอ้ย แม่งเอ้ย ไอ้นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อะไรเอาปืนมาให้น่ะ โอเคใช้ได้อยู่ ปาระเบิดปาระเบิดอย่างเดียวอุ้ยชิบหายเอ้ย อะไรเนี่ยอะไรมาอะไรมานะฮะ ใครปล่อยบ้าอะไรมาเนี่ย ปืนมาดิ ยิงให้พังโอเคเอ้ยชิบหายแล้ว อะไรเนี่ยโอ้โหฮอมอีกตายแต่กูตายแน่โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูว่าแล้วเจองี้ใครก็ตายครับผม นะ โอ้ โอ้ โอเคนะครับผมนะครับผ่านมาแล้วตั้ง6ด่านนะครับก็ เป็นเกมแบบสนุกนะออกแบบอารมณ์ แบบแนวแบบยังไงอะ สงครามนะสนุกดีนะผมเกมนี้ก็ให้เต็มไปเลย5ดาวนะครับก็ สามารถหาโหลดได้ทาง Play Store นะเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ทิ้งไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากเล่นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนดูผมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกคนครับ บายครับผม
Going under. Oh.